นี่เป็นวิดีโอสอนหา Bagon นะครับ ตัวละครตัวนี้นะโปเกมอนนะโปเกมอนตัวนี้สามารถหาได้หลังจากที่เราเอาชนะยิมสุดท้ายได้นะครับ พอหลังจากเอาชนะยิมสุดท้ายได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถใช้ท่า ไต่น้ำตกได้นะครับ waterfall เราก็ใส่ waterfall ให้โปเกมอนน้ำของเราให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ waterfall แล้วเราก็มาที่เมือง นี่ครับ คือไม่ต้องจบเกมก็ได้นะครับ ก่อนจะมาจับตัวนี้ คือแค่ชนะยิมทุกยิมเสร็จแล้วก็สามารถมาได้เลยนะครับ Repel หมดนะครับ เดินผ่านตรงนี้ไปนะ ผมก็จะใช้ Repel นิดนึงนะครับ เพื่อ อ้าว กดผิดครับ เดินทางมาเนี่ยอาจจะไวนิดนึงนะ เพราะว่าใช้เร่ง speed นะครับ แล้วก็ขึ้นน้ำตกแถวนี้นะครับ <coughs> เข้าไปเลยครับ อ้าวเรายังอ๋อ คือผมโปเกมอนนำหน้าเราเลเวลน้อยครับ มันก็เลยเจอโปเกมอนนะ เปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนำหน้านิดนึงนะครับ เราเจอโปเกมอน แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ผ่านคุณตาคุณยายมานะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ Repel หมดนะครับ เดี๋ยวผม revival ไม่ต้อง revival รักษาโปเกมอนแล้วก็ ฉีด Repel กันอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่ายน้ำมาตรงนี้นะครับ เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละนะครับ เราสามารถเดินหาเจอได้แถวๆนี้เลยนะครับ อ้าว Repel ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง โอเค ตอนนี้ repel ผมหมดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเดินเจอโปเกมอนได้แล้ว ก็หาเลยครับ ยังไม่เจอนะครับ อ่ะ นี่ไง เจอแล้วนะครับ เจอง่ายไปหน่อยไหม รู้สึกว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เจอง่ายขนาดนี้นะครับ อาจจะเจอแบบไม่ค่อยถี่ขนาดนี้นะครับ ผมก็จะเอา Bagon มาตัวเหมือนกันครับ มาโจมตี ให้เลือดมันลดเหลือสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน การจับมันค่อนข้างยากนะครับ มันเป็นโปเกมอนซูโดนะครับ โอเค ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ จับให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ก็เนี่ยนะครับ วิธีหา Bagon นะร่างพัฒนาร่างแรกนะครับ เอาไว้พัฒนาเป็น Salamence นะครับ หรือว่าโบมันเดอร์นั่นเองนะ มันเป็นซูโดโปเกมอนนะครับ เป็นโปเกมอนมังกรที่เก่งมากๆ ก็เท่านี้นะครับ บาย